ราคาแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผู้ชมส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับ เขาสั่งซื้อในแอป Lazada หรือ Shopee นี่แหละ ผ่านร้านนี้นะครับ เอ็ม ซี แอล พี Company Limited มี คิว อาร์ Code ให้สแกนด้วยนะ ในเว็บไซต์หรือว่าในเพจเขาไม่รู้นะครับ แล้วมีคำขอบคุณ นี่มี ไลน์แอดของเขาด้วยนะครับ ก็ไปดูกันได้นะ นี่นะ ราคาเท่าไหร่ไปอ่านกันเอง สแกนกันเองนะครับ โอเค ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นแท่งจุดไฟนะครับ โดยจะเป็นยี่ห้อคือ EGEAR นะครับ E ตัว E เลยนะ Survival Essential นะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวชื่อ Product คือ Flint นะครับ Fire Starter with Striker ตัวแท่งจุดไฟพร้อมกับแท่งขีดนะครับ คือจะมีตัวที่เป็นแท่งสำหรับจุด แล้วก็มีตัวที่เป็นเหมือนอุปกรณ์สำหรับขีดให้เกิดประกายไฟ การทำงานเขาก็คือใช้ความฝืดนะครับ จะเป็นเรียกว่า friction ก็ได้นะ ใช้ความฝืดนะครับ ขูดบริเวณแท่งโลหะสีดำที่เห็นเนี่ย แล้วมันจะเกิด spark ออกมานะครับ spark ก็ไปโดนกับ tinder ที่เป็นพวก ขนผ้านุ่นสำลี หรืออาจจะเป็นฟางรวมถึงหญ้าใบไม้แห้งอะไรที่เป็นขยุยขยุยรังนกอะไรพวกนี้ แล้วมันจะเกิดไฟขึ้นมา ผมคงไม่สาธิตก่อไฟให้ดูนะครับ แต่จะจุดให้ดูนะครับ spark ให้ดูว่ามันทำงานยังไง ส่วนด้านล่างก็จะมีรายละเอียดว่าเป็น strike flint to create spark นะ ขูดไอ้แท่งนี้ให้เกิดประกายไฟ นั่นเองนะครับ จุดไฟง่าย ด้วยแท่งไม้แห้งหรือใบไม้นะครับ ทำงานใช้งานได้นะครับ ก่อประกายไฟได้แม้กระทั่งมันเปียกอยู่ แล้วก็ดีมากเลยสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง แล้วก็การยังชีพเอาตัวรอดนะครับ ก็จะเป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้งานแทนไฟแช็กหรือว่าไม้ขีดได้ เพราะไฟแช็กเนี่ยถ้าเปียกน้ำก็จุดไม่ติดนะครับ ถ้าลมแรงก็มีปัญหาเรื่องแก๊สกระพือหรือว่าน้ำมันรั่วอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นไม้ขีดก็ เปียกน้ำหักใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับ ราคาก็เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไปดูใต้คลิปได้เลยทำในจีนนะครับ ขออนุญาตแกะออกมานะครับผมให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรมาบ้าง ตัวอุปกรณ์ก็จะมาเป็นลักษณะคือเป็นแท่งนะครับ กับเป็น แผ่นโลหะนะ ซึ่งน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ที่หน่วยกรัมนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า กรัมนะครับ ในขนาดที่สามารถจะพกพาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตัวของแท่งจุดหลักๆตรงนี้นะครับ จะเป็นแท่งโลหะที่มีสารประกอบหลายอย่างด้วยกัน บางคนก็จะบอกเรียกว่าแท่งแมกนีเซียม เพราะแมกนีเซียมถ้าโดนเสียดสีก็จะมีประกายไฟนะครับ หรือว่าจะเป็น อย่างอื่นนะครับ อลูมินาหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าจริงๆคือหลายคนก็จะเรียกว่าแมกนีเซียมนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟอสฟอรัสอะไรของแม่งนะครับ ไม่รู้ แต่เจ้าตัวนี้จริงๆอ่ะ ถ้าชื่อทางการจริงๆ เขาเรียกว่า spark หรือว่า Fire starter นะครับ แต่ไอตัวสารประกอบข้างในเขาจะเรียกว่า Ferrocerium นะ Ferrocerium ก็คือ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นศัพท์ให้หรือว่าจะพิมพ์ไว้ข้างใต้คำบรรยายแล้วกันนะครับ จะเป็นแท่งความยาวขนาดประมาณ น่าจะประมาณ สาม นิ้วครึ่งได้มั้ง ได้ไหม ตัวแท่งขีดประมาณ สาม นิ้วนะครับ ประมาณ เจ็ด นิ้ว เจ็ด เซนกว่าเกือบ แปด เซน แต่ถ้าเกิดวัดด้ามมันด้วยนะอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนนะครับ สี่ นิ้ว ก็จะเป็นไซส์ที่สามารถจะจับได้สะดวกนะ เพราะว่าบริเวณปลายด้ามตรงนี้นะครับ เขาจะทำเป็นวัสดุเป็น glass filled nylon ที่มีความกว้างนะครับ แบนๆ คล้ายๆ pick กีตาร์เลยเนาะ แต่หนาอยู่นะ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะใช้มือจับแบบนี้ได้ แล้วก็จะมีรูสำหรับร้อยเชือกให้ตัวจุด spark กับตัวแท่งจุดเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะครับ สามารถจะใช้ลักษณะคืออย่างเงี้ยแล้วก็ขีดไฟแบบนี้ไปได้นะครับ ส่วนแผ่นที่ใช้จุดเนี่ยจะมีความสากคล้ายๆเลื่อยเลย จริงๆมันก็จะเป็นเลื่อยก็ได้นะ คมประมาณหนึ่งเลยนะ เป็นแท่งแบนๆโลหะแบนๆอย่างนี้นะครับ จะใช้ด้านนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ด้านนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีก็ใช้สันมีดนะครับ หรือว่าตัวคมมีดด้านล่างขีดได้นะครับ ส่วนสายเชือกที่ให้มาก็เป็นไนลอนส้มๆแบบนี้ธรรมดา นะครับ ก็ห้อยให้มันอยู่ด้วยกันห้อยคออะไรเงี้ย จริงๆแนะนำให้ใส่ในกระเป๋าเล็กๆนะครับ หาถุงใส่ก็ได้ น่าจะโอเคกว่ากับการใช้งานที่เราจะต้องพกพาเจ้าอุปกรณ์สองชิ้นนี้ไปด้วยกันนะครับ ในกรณีที่บางคนไม่ได้เอามีดไปนะครับ จุดไม่ได้จุดไฟด้วยใช้หลังมีดสันมีดในการจุดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองจุดให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไง ตัวของแท่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีมีความใหญ่อยู่พอสมควรนะ ถ้าเทียบกับแท่งของ โมรานิฟนะครับ ขนาดก็ โมรานิฟสั้นกว่านะครับ ที่ปลายเนาะ แต่ว่าไอ้ขนาดที่จับเนี่ยมันก็พอๆกันนะครับ การ spark ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ถ้าผมใช้หลังมีดนะครับ จุดเนาะ สีดำนี้จะเป็นตัว coat ที่เคลือบมาป้องกันการกร่อนนะครับ ถ้าใช้ไปนานๆแล้วมันจะกร่อน ขาวๆเทาๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดใหม่ๆมันก็ยังได้อยู่ ก็ใช้สันมีดที่มีความ เก้าสิบ degree นะครับ ขูดออกก่อน ประมาณหนึ่ง จากนั้นก็จับแบบนี้นะครับ เอานิ้วรองไว้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจับแบบนี้นะครับ ป้องกันมันหักนะ หรือไม่ก็จะจับปลายๆอย่างนี้ก็ได้ แล้ววิธีก่อไฟจริงๆ บางคนจะบอกว่าจับอย่างนี้แล้วก็สไตร์ไปอย่างนี้นะ มีดไปข้างหน้าแบบนี้ ไอ้นี้อยู่กับที่ฟึบ แบบนี้จะทำให้จุดไฟยากนะ ถ้าเราเตรียม tinder เช่นสำลีนะครับ หรือว่ารังนกหญ้าแห้งอะไรเงี้ย มาบิบิให้มันเป็นขุยๆนะครับ แล้ววางไว้เนี่ย แล้วเราทำแบบนี้นะครับ ชุบแบบนี้นะ มีดไปข้างหน้า มีดเนี่ยจะไปโดน tinder ที่เรากองอยู่ ปุ่ม แล้วมันจะกระจายกระเด็น คราวนี้ไฟไม่ติดนะ วิธีที่ safe ที่สุดนะครับ ก็คือ ตั้งมีดนะครับ หรือว่าแท่งจุดไว้เฉยๆ จากนั้นก็ใช้นิ้วรองนะครับ แล้วพยายามใช้นิ้วโป้งประคองนะครับ แล้วดันช้าๆนะครับ ดันช้าๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าช้ามากนะ ดึงเจ้าตัวแท่งนี้ถอยหลังแบบนี้นะครับ มันจะช่วยให้ประกายไฟเกิดขึ้นง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงมีดหรือว่าอุปกรณ์ที่จุดเนี่ยไม่ไปกระแทกโดนกับ กองไฟหรือว่าจะเป็นพวกเชื้อไฟที่เราเตรียมไว้นะครับ เวลาเราลากแล้วก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ จับไว้เฉยๆ แล้วดึงอันนี้ถอยหลังนะครับเร็วๆนะครับ เนี่ยก็จะมีประกายไฟขึ้นนะครับ หรือจะการจะจุดโดยใช้เจ้าแท่งนี้ก็ได้นะครับ ด้านสักๆเนี่ย ก็ขูดนะครับ บางคนก็ขูดขูด เนี่ยไปข้างหน้าอย่างเงี้ย หรือว่าจะดึงถอยหลังผมว่าดีกว่า ดึงถอยหลังนี่คือไฟเยอะกว่าอีกนะ แต่ดันไปหน้านี้มันจะบางทีไปโดนปุ้งกองไฟก็กระเด็นนะครับ เชื้อไฟกระเด็นนะ เป็นวิธีที่ผมว่าน่าจะโอเคกว่า ไอ้ฟันหยักเนี่ยจุดง่ายกว่านะครับ ขูดเบาๆก็ไปละ ดึงถอยหลัง นะครับ ร้อนนะ ความร้อนจากการจุดนี้นะครับ ถ้าไปโดนสำลีโดนอะไรเนี่ย มันสามารถจะลุกไหม้ขึ้นมาเป็นเปลวไฟได้สะดวกเลย แล้วก็เปียกน้ำเองนะครับ ก็ยังสามารถขูดติดนะครับ เพราะว่ามันทำปฏิกิริยาจากการเสียดสีนะครับ มันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาจากความร้อนเหมือนกับแก๊สหรือว่าไฟแช็กไม้ขีดอะไรแบบนี้นะครับ โดยรวมก็เป็นอุปกรณ์ที่ handy มากถ้าเกิดเราจะพกไปใน การยังชีพวันสิ้นโลกต้องก่อไฟนะครับ มีเจ้าตัวเนี้ยเปียกน้ำยังยังจุดติดเลย เดี๋ยวผมจะเอาไปจุ่มน้ำให้ดูนะครับ ว่ามันได้จริงๆหรือเปล่าสักครู่หนึ่ง อ่านี่นี่นะครับ เปียกน้ำแบบนี้เลยนะ ชุ่มๆเลยนะ เห็นไหมในวิดีโอเปียกแบบนี้นะครับ เปียกเลยมือผมก็เปียกเห็นไหมเราลองดูว่ามันยัง ขึ้นประกายไฟไหม อ่าก็ยังมีนะครับ มี แต่อาจจะไม่มากเท่ากับตอนต้นๆนะครับ นี่ ก็ยังมีประกายไฟอยู่นะครับ ก็คือเราไม่เราไม่จุดทั้งเปียกๆแบบนี้เราเราก็ต้องเช็ดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถามว่ามันมีประกายไฟไหมมี ถ้าเราจะก่อไฟในที่ที่ฝนตกนะครับ เราก็หาอะไรมุงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะวาง tinder นะครับ เชื้อไฟให้สูงจากพื้นหน่อย เพราะถ้าความชื้นจากพื้นมันขึ้นมา มันโดน tinder มันก็อาจจะทำให้ไฟติดยากนะครับ ถ้าติดแล้วควันก็เยอะก็หนุนให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็จุดจาก tinder พอ tinder ติดปุ๊บก็เอาไปใส่ kindling ก็คือเป็นกิ่งไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในฟืนอีกทีก็จะก่อเป็นไฟได้นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องจุดไฟนะ Fire starter เวลาขูดก็จะเป็นผง โลหะกระเด็นออกมาอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลามันโดนเสียดสีมันจะเกิดความร้อนนะครับ เกิดประกายไฟขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาติดตามชม ผมไม่ได้ก่อไฟให้นะ เพราะว่าไม่อยากจะไปเผาอะไรเล่นนะครับ เป็นเศษโลหะออกมาแบบนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.